สาวาดาเวราณีสิกขาปัตตังสมาธิยานิสุระเมริยะปัจจักมาตุสานาเวรานิสิกขาปัตตังสมาธิยามิสุราเมรียะนัจจักมาตุธานาเวราณีสิกขาปัตตังสมาธิยานิ rathu ang จุดตรงนี้อะโมทตะพะวะโต okay. okay. <laughs> <Okay. laughs> <Okay. laughs> นะคาตนะมุตตารังอิวัคัพพินิยจินตยะทวะตะนังคาลลกายะมะเทถันเตนะโสมะวิฏินาจิตตวาบุณิโตตันเตสะภาวะตุเตทยมังคาราิสัจจังวิหรยมะิสจจะตะวะ Terima kasih telah

को द पीस इन द मा ना का प्रहेम